เปลี่ยนทรงครับ
กินตีนไหมพี่ ตีนน่ะ กินไหมตีนน่ะ ตีนร้อนๆนะ ร้อนอยู่เนี่ย ตีนน่ะกินไหม เปาได้กินตีนไหม
มาเว้าจังซี่วะ
ตีนน่ะกินไหม
หน้าตาก็สวย โอ้ย หยังวะ
ไปซื้อมากินตีน
ประธานกินตีนไหมคะ
เตะปากมึงนี่นางเอ้ย
อะไรนะ
กินตีนไหมพี่อ่ะ
ทำไมพูดอย่างนี้เนี่ย
กินไหมล่ะตีนอ่ะ ร้อนเลยนะตอนเนี้ยร้อนเลยตีนอ่ะ
2-0
กินไหม
แฟนนะเนี่ย
กินตีนไหม
กิน
ตีนไก่
ส้นตีนกูเนี่ยเอา
ได้แต้ม
เรียกมากินตีนไก่
ก็คุณย่ามึงยิงเบา
บ่ยังมึงอย่านี่
มึงกินตีนบ่มา
จะถามว่ากินตีนไก่ไหมคะ ขายทั้งวันขายไม่ได้เลยไม่เข้าใจเหมือนกัน เรียกลูกค้าทั้งวันกินตีนกินตีนไม่มีใครซื้อ
เขาไม่เตะปากมึงก็บุญแล้ว
โคตรถูก
ต้องบอกว่าตีนไก่สิ
เอาเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
กินตีน
พร้อมแล้วนะ
กินตีนไก่
เอาตีนไก่
4
เออ พูดมันดีๆหน่อย
เป็นอะไรวะ ขายของทั้งวันขายไม่ได้เลย
6-0
อ้าวพวกพี่ เออ พวกพี่หมดนั่นน่ะ กินไหมตีนอ่ะ
โอ้โห
กินไหมตีนอ่ะ
สวยแล้วเราเนี่ย เอาเหรอ เอาเหรอ
ไม่กินเหรอตีนอ่ะ หนูมีตีนมาด้วยนะ
โอ้โอ้ย ตีผู้หญิงของมักเลย
มีของมักเลยกู ยันหลังเลยนี่